สวัสดีค่ะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กคศ. Let's Listen ซึ่งจะพบกันเป็นประจำในทุกวันศุกร์โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศ.กระทรวงศึกษาธิการซึ่งจะได้นำข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของกระทรวงศึกษาธิการและของสำนักงานกคศ.มานำเสนอค่ะ และดิฉันนางสาวระพีพันธ์จวงถาวรนักประชาสัมพันธ์ดำเนินรายการ สำหรับวันนี้ดิฉันมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานกคศ.มานำเสนอสู่คุณผู้ฟังทุกท่าน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวที่น่ายินดีของสำนักงานกคศ.โดยเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 นายสุพัฒน์จำปาทองเลขาธิการสภาการศึกษารักษาราชการแทนปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งให้รองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค 2รักษาราชการแทนเลขาธิการกคศ.รองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณรักษาราชการแทนเลขาธิการกคศ.ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2563 และได้ประชุมร่วมกับคณะผู้บริหารของสำนักงานกคศ.เพื่อมอบนโยบายในการดำเนินงานและการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสำนักงานกคศ.ในส่วนที่ต้องเร่งดำเนินการและที่อยู่ระหว่างการดำเนินการรวมถึงรับฟังการรายงานผลการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรคของการดำเนินงานที่ผ่านมาของสำนักงานกคศ.โดยรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณได้เน้นย้ำให้ดำเนินงานตามนโยบายของนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเป็นการปลดล็อกแก้ไขปัญหาและพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนการขับเคลื่อนในเรื่องของการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นและได้ขอให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกคศ.ร่วมมือร่วมใจในการดำเนินงานเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่วางไว้และเพื่อประโยชน์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและการจัดการศึกษาของชาติต่อไป และนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ที่ดิฉันได้นำมาเสนอสู่ท่านผู้ฟังในวันนี้ และหากท่านผู้ฟังท่านใด สนใจข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ. ก็สามารถติดตามข่าวสารของสำนักงาน ก.ค.ศ. เพิ่มเติม ได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงาน ก.ค.ศ. ที่ www.otepc.go.th นอกจากนี้ยังสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ และความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ. ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และทางช่อง YouTube สำนักงาน ก.ค.ศ. ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับฟังข่าวสารก่อนใครด้วยนะคะ และในครั้งต่อไป ดิฉันจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น โปรดติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง ก.ค.ศ. Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน